สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับรายการหมากรุกไทยเปิดโลกนะครับ รายการที่จะเอากระดานเด็ดๆของผู้เล่นมากประสบการณ์นะครับผมมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการพัฒนาฝีมือนะครับโปรดติดตามชมได้เลยครับ ในกระดานนี้นะครับผมผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับ เดินทรงเหมือนจะเป็นม้าโยงขวานะครับ แต่ว่าบุกโดยการปูสีเบี้ย ส่วนฝ่ายสีแดงครับผม เดินม้าเทียมโคนขุนพลคู่ครับผม เมื่อฝ่ายสีแดงนะครับขึ้นลูกหมากพร้อมก่อนจึงบุกก่อนนะครับผม โดยกินตัดที่หน้าเบี้ยสี่เบี้ยของสีแดง หลังจากนั้นครับผมสีแดงทิ่มเบี้ยขอห้านะครับ เพื่อดูว่าสีขาวจะทิ่มสวนหรือจะกินแลกนะครับ แต่สีขาวนะครับไม่สนใจการเดินของสีแดงนะครับผม ทิ่มเบี้ยปูสามเบี้ยนะครับ เพื่อที่จะเตรียมบุกพังฝั่งขวา และก็ทิ่มเบี้ยสูงหน้าโคนเข้าไปนะครับ สีแดงเห็นเป็นเช่นนี้นะครับผมจึงเอาเม็ดแลกโคนนะครับ สีขาวก็แลกนะครับ แต่ว่าแลกกับโคน สีขาวครับผมเริ่มบุกฝั่งซ้ายของกระดานบ้างโดยการดันเบี้ยนะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับผมเอาม้ากินเบี้ย แล้วก็โดนสีแดงนะครับทิ่มไล่ สีขาวก็กินเบี้ยเข้าไปอีกทีนึง ซึ่งตรงตานี้นะครับผมเป็นการแลกของสีแดง แต่ดูโดยรวมแล้วนะครับผม สีขาวได้เปรียบกว่านะครับ จึงแลกม้าเข้าไป ถ้าเกิดว่าไม่กินตัดม้าตัวนี้นะครับ โดนไล่เม็ดไล่เรืออีกเยอะเลย สีแดงนะครับผมจัดทรงเบี้ยริมกระดานนะครับ ซึ่งฝั่งสีขาวก็ทิ่มขัดเอาไว้ และต่างฝ่ายต่างจัดลูกหมากอยู่อีกสักพักหนึ่ง การบุกของสีแดงตรงจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่โยชอบนะครับ ที่พยายามจะกินเบี้ยคว่ำของสีขาวนะครับ โดยการกินสอง แล้วก็สีขาวเอาเรือมาผูก ส่วนสีแดงใช้เม็ดขวางตาเรือไว้นะครับ สีขาวครับผมเดินเรือมากดม้านะครับผมเตรียมจะเปิดรุก สีแดงนะครับผมถอยขุนหนีไปให้ไกลตาลุกคาดนะครับ สีขาวตามเอาเรือมากดนะครับและซ้อนเรือเตรียมบุก ในตาเดินนี้นะครับโยชอบสีขาวนะครับตอนแรกผมอ่านว่าเขาเอาเรือมาผูกม้านะครับแต่จริงๆแล้วเป็นจังหวะในการเข้าทำของสีขาวได้สวยมากนะครับ เมื่อสีแดงหลบตากดนะครับฝั่งสีขาวก็เร่งทำเกมต่อเนื่องนะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับผมพยายามจะปิดเกมรุกจนนะครับแต่ว่าไม่สามารถทำการรุกจนได้ จึงทำให้สีแดงมีโอกาสนะครับได้เดินหาทางแก้ แต่การแก้ของสีแดงก็ไม่เป็นผลมากนักเพราะว่าทำได้แค่ขยับเรือไปมา ทำให้สีขาวนะครับต้อนสีแดงจนโดนตาเปิดรุกนะครับผม พอถึงจุดนี้นะครับผมก็เป็นการไล่กันปลายกระดานแล้วนะครับผมเชิญรับชมต่อได้เลยครับ สำหรับกระดานที่จบลงไปนะครับผมอาจจะสนุกไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ